คือเรารู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ของเรา อยู่แล้วนะฮะในการที่เราพูดออกไป ก็คือ ไม่ได้คิดว่า จะต้องมาอายอะไรนะกับเหตุการณ์ต่างๆมันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็เราอยากจะให้เรื่องราวของเราเนี่ยเป็นข้อคิดอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนแล้วก็ทุกๆคน นะครับที่อาจจะกำลังหลงผิดหรือจะตัดสินใจที่จะกระทำผิดก็ขอให้กลับใจแล้วก็ดูตัวอย่างชีวิตผมเป็นตัวอย่างไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอีกไม่อยากให้ ต้องหวนไปเข้าคุกถึงจะคิดได้ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับผมในเพจด้วยนะครับที่ติดตามเรื่องราวของเราแล้วก็ขอให้กำลังใจผมและเพื่อนๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ฝากให้ติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะครับขอบคุณครับ